มื้อใดเฮาสิรวยจักเทื่อวะเพี้ยน
ถ้ารัฐบาลชุดใหม่มาก่อนเพี้ยน เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้ชาวนารวยคักๆ
เป็นหยังชาวนาคือบ่รวยจักเทื่อวะเพี้ยน
สิรวยได้จังใดเพี้ยนคันราคาปุ๋ยมันแพงกว่าราคาข้าวยุเพี้ย
ราคาปุ๋ยแพทย์ปานทองคำราคาข้าวถูกปานทองม้วน
เฮาบ่ได้เฮ็ดนาเพื่อรวยดอกเฮาเฮ็ดนาเพื่อหาเงินไปซื้อปุ๋ยให้เพิ่นรวยซื่อๆ
ทองกับแพงที่กับแพงสิซื้อหยังมาเก่งกับไม่ดีวะเพี้ยน
ก็ซื้อโลดแล้วมึงสิคิดยากเฮ็ดหยัง
กูเปล่าคิดยากเรื่องของ กูคิดอยู่ว่าสิเอาเงินใสไปซื้อ เพิ่นว่าสิมาซอย คือมืดตึ๊ดตือแถวะ
ทาไปโลดเพียน เพิ่นก็ซอยยุซอยแต่พวกเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นประกาศว่าสิแก้หนี้สินให้ชาวนาเบิดประเทศพุ่นนะเพี้ยน ฟังเบิงกะมวนหูอยู่เพี้ยน แต่ฟังมาเศร้าปีแล้วรถไถเฮาก็ยังซ่อมบ่ได้คือเก่า เพี้ยน มีเพอหนึ่งเพิ่นจัดหนักสิสร้างนิวเคลียร์มีกองทัพอวกาศให้แม่หญิงมีผัวได้สี่คน และที่สำคัญเพิ่นสิให้ผู้ชายเพิ่มขนาด
มึงบ้าหรือเปล่าเลือกตั้งล่วงหน้าก็เริ่มมีปัญหาร้อยแปดแล้วจักอีหยังปาดขนาดล่วงหน้ายังวุ่นวายปานนี้มือจริงสิเหลืออยู่บ่
เป็นหยังขึ้นหมาหอนเขาคือห่ำขายเหล้าเบียร์วะ เกี่ยวหยังกันวะกามืออื่นผุนแม่บ่ได้กาขึ้นนี่
เพิ่นย่านเฮาเมาค้างแล้วไปกาผิดเบอร์
กาเบอร์ไหนดีวะเพี้ยน เงินก็รับมาเบิดทุกเบอร์แล้วเด้นี่
กะเบอร์ที่เพิ่นบ่ตั๋วเฮานั่นล่ะเพี้ยน คันบ่มีก็กาเบอร์ที่ตั๋วเนียนที่สุดก็แล้วกัน
เบอร์ที่ให้เงินเฮาเพิ่นน้ำโดงเลยนะเพี้ยนเฮาสิรวยแล้วบ่
เพิ่นน่ะสิรวยเพิ่นส่วนเฮาน่ะเตรียมซ่อมรถไถคันเก่ารอไว้โลด
คือเงียบแต่ว่าเพี้ยนใส่ว่าสิมาซอยเฮา
เพิ่นได้เป็นนายกแล้วก็ลืมเฮาซะแล้ว ตัวให้เฮาดีใจซื่อๆ
มื้อนี้เพิ่นเริ่มเฮ็ดงานมื้อแรก คือบ่เห็นไผมาถามข่าวเฮาจักคนวะ อย่างน้อยนโยบายเพิ่นก็มีประโยชน์อยู่นะเพี้ยน กันแดดกันฝนดีคัก นี่บ่ที่เพิ่นว่านโยบายสร้างชาติเฮาคือได้มาสร้างหลังคาวะเพี้ยน มันแม่นอยู่บ่ นโยบายเพิ่นว่าสิเฮ็ดถนนลาดยางมะตอยอย่างดี คือกลายเป็นหลุมโลกพระอังคารแท้วะเพี้ยน
เพิ่นเฮ็ดดีแล้วเพิ่น
ถนนเพิ่นแถมบ่อเลี้ยงปลามาให้เฮานำครบวงจรคัก เพิ่นเพิ่งมาเฮ็ดให้วังหัน คือหลุดล่อนปานหนังกำพร้าแท้วะเพี้ยน
เพิ่นเน้นความไวเพี้ยนเฮ็ดไวหลุดไวสิได้งบมาซ่อมไวๆซะแล้วนโยบายยังยื่นคัก
เพี้ยนนโยบายเพิ่นว่าสิแก้น้ำท่วมซ้ำซาก คือท่วมซ้ำซากสมชื่อแท้วะ
เพิ่นแก้แล้วเพิ่น
เพิ่นแก้ปัญหาให้น้ำมันท่วมซ้ำแล้วก็ซากฮอดเฮือนเฮานี่เด้
ถุงยังชีพมาแล้วเพี้ยน แต่เปิดออกมาคือมีแต่นามบัตรเพิ่นวะ
เพิ่นย่านเฮาลืมหน้าเรากินน้ำบัตรต่างเข้าไปก่อนโลดรสชาตินโยบายมันหวานดี เพี้ยน เพิ่นมาถ่ายรูปเฮ็ดกับข้าวแจกอีกแล้ววะ กูสิได้กินยามใดน้อ
ถ้าเพิ่นถ่ายรูปแล้วซะก่อนเพียน
สรุปแล้วเลือกเบอร์ใดก็บ่คือเลือกเจ้าของนะเพี้ยน
แม่นเพี้ยน
เลิกหวังน้ำบ่หนากำประแจในมือเฮาให้แน่น แล้วลุยต่อด้วยขาเฮาเองนี่ล่ะ
บายบาย